แล้วเราเหนื่อยใช่ไหม
ได้
มันก็เหนื่อยกันทุก
ต้องการพัก
ไม่ไหวแล้ว
คนนั่นแหละแต่ขอเจ้าเมื่อกี้ให้เป็นคนรับใช้ส่วนตัวก็ให้สั่งมันสิ
แต่งตั้งวันนี้พรุ่งนี้ค่อยสั่งงานก็ได้ตอนนี้เราเหนื่อย
ไม่ได้เราเป็นวัยรุ่นใจร้อนต้องทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้จะทำไม่ทำ
จะทำเลยเหรอ
โอ้โห
ให้ทำอะไร
ก็จะทำไม่ทำล่ะ
ไม่ทำหรอก
ไม่ทำฟ้องเจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทำอะไรฮะ
เมื่อยอ่ะ
นี่หนวดมึงเหรอเนี่ย
หนูจิ๋ม
<laughs>
มันอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเรา
นวดให้หน่อยสิ
อะไรนะ
นวดให้หน่อย
โอ้ยจะบ้าหรือไงเราเป็นนักรบเป็นแม่ทัพ
แหมก็ของเคย
ไม่ใช่หมอนวด
เออ
เรานวดไม่ได้หรอกนวดไม่เป็น
มันก็เป็นคนใช้
นี่จะนวดไม่นวด
ไม่เอาไม่นวด
จะนวดไม่นวด
ไม่นวด
ไม่นวดฟ้องเจ้า
เอาเดี๋ยวมา นอน
กำลังเอออะไร
ฮะ
แค่นั้น
นอน
นักหนา
แหละเออ
ไปเมื่อยมาจากไหนนะเฮ้บ
วาย
เฮ้บเฮ้บ ไอ้เบาไว้คนด้วยมันจะกระสอบข้าวสาร
เอานอนดี
มึงก็เหมือนกันหาจะหาแล้วไม่ขี้ทีมึงเนี่ย
เออ
ๆยาวเว้ย
ฮะ
ไม่เคยนวดมาก่อนเลย
ก็ใช่ที่เราลิเกไม่ใช่หมอนวดยังไม่ใช่นวดยังไงเ
เออ
แหม
มื่อยนักก็นู่นติดสะพานโบพยานู่นห้าร้อยสองชั่วโมง
มึงเคยไปอ่ะ
ไม่เคยรู้ไม่ซอยเล็กๆอะมีไฟสีส้มอยู่ข้างหน้าไม่เคยไปที
ใครบอกมึงเนี่ยใครบอก
ไอ้เต่าเนี่ย
<laughs> นี่ ไม่เคยนวดมาก่อนเลยรู้นะเมื่อก่อนเนี่ยมึงเมียเป็นหมอนวดใช่ไหม
ได้จ้ะ
อ่ะมึงก็ไม่ปฏิเสธเลย
ก็ไม่รู้ว่าบอกอย่างนี้ก็ได้จ้ะแล้วอะไม่รู้
ช่วยสอนหน่อย
สอนเออมา
เออ ทำให้ดูหน่อยตัวอย่าง
ไอ้ไอ้คนน้อย มาเป็นหุ่น
มึงมึงเรียกอะไรนะ
คนน้อย
เรียกนี้ต้องรีบไปเลย
โอ้โหเว้ยแหม โอ้โห
เหมือนโดเรมอนเลย
มาด้วยกันนะเนี่ย
โอ้โหเว้ย
มึงมึงช่วย
ให้ทำอะไร
มึงช่วยกูดูสิ
เออ
หัวเข่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออ
เนี่ยที่ใส่อย่างเงี้ยก็พยายามใช้เห็นหัวเข่าแล้วก็ยังไม่เห็นสักที
มึงนี่รุ่นไหนแล้วทำไมช่วงมันสั้นยังวะ
มึงเคยเห็นเปล่าตูดแล้วก็ตีนเลยอะ
โอ้ รุ่นนี้รุ่นช้างเหยียบ
ช้างเหยียบคืออะไรวะ
ไม่รู้มัน <laughs> อ้าวเดี๋ยวเป็นหุ่นนวดให้มันก่อน
อ่าอ่าอ่า
เออเออเออ
เอาเลยนวดเลย
เลือกผู้แทนให้กาที่เบอร์ถ้าเลือกตัวเธอให้ดูที่หน้า เลือกของกินของใช้ให้เข้าท่าต้องดูให้เต็มตาเต็มตา เขาดูกันที่ฉลากดูที่
อะไรของมึงเนี่ย
คาราบาวแดง
มึงร้องเพลงอะไรกูจะให้นวด
นวดก็นอนดีๆไม่นอนอย่างนั้นจะไปนวดยังไงเล่า
เอานอนท่านี้นวดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วเส้นมันจม เออนอนดี
กูเห็นพ่อกับแม่กูก็นวดกันท่านี้นะ
ๆมันแล้วแต่จะเปลี่ยนน่ะ
จับเส้นให้กูหน่อยอะ
ฮะ
จับเส้นให้กูหน่อย
ใช้กูจับเส้น
เออ
โอ้โห แล้วกูจะจับเส้นไหนก่อนดีเนี่ย
ทำไม
เส้นให้ลืมหมดเลยนะ
เส้นอะไร
เส้นเอ็นเนี่ยมันตึงจัดแหม
แล้วไป
ข้างในมันคงไปตีโพงไว้เนาะ
พูดถึงอะไรเนี่ย
สันนิษฐานดู นี่อะไรเนี่ย ตะตุ่มมันเนี่ย
หัวเข่า แล้วตุ่มอะไรอยู่ตรงนั้นแล้วหัวเข่ากูเนี่ยแหละหัวเข่ากูเนี่ยโชว์เลยเนี่ย
อ๋อ
มึงนี่เนาะ
สักห้าคืบได้ไหมตัวมึงเนี่ย นอนดีๆอ้าวนักเรียนฟัง
ก็ดีแล้วเนี่ย มึงนวดดีๆ
เออ ดูดูอยู่
การนวดนี่การนวด เล็บขบใช่ไหมเนี่ย
มึงลองดมดิ
มึงก็ขี้สงสัยจังเลย
นี่การนวดนี่จับประตูลมก่อนนี
อ๋อ
่เขาเรียกประตูลมตรงนี้ประตูลมนี่ประตูลม
โอ้ โอ้
นี่ประตูลมเนี่ย
โอ้
ประตูลมตรงนี้
โอ้ ย มึงก็นวดไปสิ มึงโดนเส้นกูนี่หว่า
ขอเวลานาทีได้มา
ทำไม
ไปไหน
ไปห้องน้ำ
ทำไมไป
เฮ้ย
ไปทำไม
เอากูก็ไปเยี่ยวกูไงเนี่ย มึงจะมาสงสัยอะไรชีวิตกูเนี่ย
กูอยากรู้ปวดเยี่ยวอะไรตอนนี้
ไปซื้อหนมเบื้องแล้วมั้งห้องน้ำไหมเนี่ย ถามทุโลกทุโล
อ๋อ
นี่อันนี้ประตูลม
อ๋อ
เออ
พอจับประตูลมเสร็จปั๊บเดี๋ยวขยับขยับตรงนี้เขาเรียกว่าประตูน้ำนี่ประตูน้ำอย่างมึงเนี่ยอยู่ห้องแถวไม่ได้แล้ว
อ๋อ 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 ทำไม
หายรู้ทั้งแฟด ร้องจัง นี่ประตูน้ำพอถึงประตูน้ำปั๊บขยับขยับขยับเข้ามานี่เรียกเขื่อนยันฮี
อ๋อ
เขื่อนยันฮี ปีนี้ทำนาไม่ได้แล้ว
ทำไม
เขื่อนน้ำแห้ง พอถึงเขื่อนยันฮีปุ๊บก็
โอ๊ย
โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ย
ข้างในนี้ถ้าแปดตัวได้ไหมเนี่ย
อะไร
ดูการนวดดูการนวด
ลูกคนไม่ใช่ลูกหมามึงนี่เนาะ
ดูการนวดดูการนวด
โอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ย
โห หน้าเป็นเขื่อนยันฮีไปแล้ว
หน้าจมเขื่อนน่ะ อ้าว
ทำอะไร
ยัง
แล้วทำไม หนังคิ้วกูไปติดกับหนัง
หนังอะไร
หนังขามึงแล้วน่ะ เออ อ่าเอาเลย
ฮะ
โอเคยังเป็นยังไม่เป็นได้อีกรอบ
เอาได้ได้โอเค ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว